คราวนี้เป็นเจ้าจระเข้อย่างนั้นเหรอโอ้วาดโคตรเป๊ะมาจระเข้อุ้ยปะทะเจ้าเต่าตัวนี้เราอยากจะลองเล่นเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจในการวาดนิดหนึ่งนี่มันตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยอ๋อเจ้าเวนอมโอ้ยหูยมังกรเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Draw Monster 3D วาดสัตว์ประหลาดไคจูต่อสู้นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้มือของเรานั้นในการวาดสัตว์ประหลาดออกมาตัวหนึ่งเพื่อใช้ในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่นนั่นเองนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นการต่อสู้ที่สุดมันกันขนาดไหนนะเดี๋ยวต้องมาคอยดูก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวาดสัตว์ประหลาดไคจูในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหมันจะให้เราวาดแบบว่าเป็นเจ้าตัวนี้ก่อนเนี่ยผมแล้วก็เหมือนจะเป็นลูกกระตาตรงนี้ <laughs> ฝีมือการวาดห่วยจริงๆเฮ้ยออกมาแล้วอุ้ยเป็นเจ้าหมูโอ้ยเจ้าหมูกับเจ้าเวนอมปะทะกันนี่เดินแล้วก็เฮ้ยขวิดได้ครับผมมาปุ้งเฮ้ยผลักให้ร่วงโอ้โหเวนอมแพ้หมูเฉย <laughs> บ้าไปแล้วดูเหมือนว่าเราสามารถทำการเฮ้ยรีสัตว์ประหลาดตัวอื่นกันได้ด้วยนะแล้วก็ยังมีการ up speed กับ attack ด้านล่างเพิ่มความเร็วในการวิ่งกับพลังการโจมตีนี่คราวนี้เราจะวาดสัตว์ประหลาดเป็นเจ้านกแม่วาดแบบว่าตามรอยแบบนี้ไปเลยนี่เจ้านกของเราปริงโอ้ยเป็นเจ้านกเงือกมานกเงือกปะทะกันเนี่ยผมปรืดปรืดโจมตีโอ้ยเอาดิเอาดิ <laughs> ตกลาวาตายไปซะเถอะแม่ดูเหมือนว่าด้านบนจะมีการสู้กับด่านบอสกันด้วยนะคราวนี้เหมือนจะเป็นการวาดเจ้าหูยเจ้างูแม่ยังไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่แบบว่าเป็นตัวแปลกอะไรมากนะนี่ลิ้นสองแฉกวาดปากครับผมออกมาเลยจ้าโอ้ยปีศาจงูเฮ้ยปะทะแบบว่าตัวกรงเล็บอะไรวะเนี่ยจู่โจมไปชึกเข้าไปโอ้โหอยากจะตายงั้นเหรอเพื่อนตกน้ำโอ้โหคราวนี้เป็นเจ้าฉลามมาอัปเกรดนี่พลังการโจมตีเป็นฉลามก็ต้องโจมตีให้มันแรงหน่อยเจ้าฉลามของเราแม่ออกมาแบบว่ามี guideline ขนาดนี้ไม่มีพลาดแน่นอนสายตาของความดุร้ายเจ้าฉลามออกมาแล้วว้าวฉลามปะทะเจ้าแมงมุมมาพลังกัดฉลามโคตรแรงเอาเฮ้ยปากสั้น อุ้ยอัพ attack มาตีแรงมากสัตว์ประหลาดตัวนี้ค่อนข้างพิเศษเจ้าฮักกี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องวาดเจ้าฮักกี้แม่ออกมาเป็นสัตว์ประหลาดในการสู้คราวนี้แม่เงาแบบนี้พอได้หรือเปล่าไป เจ้าฮักกี้ปะทะโอ้ยหัวหน้าสัตว์ประหลาดปลาหมึกเฮ้ยปลาหมึกแพะเฮ้ยแกะนี่หว่าว้าโอ้ยโอ้ยฟาดแรงมากเจ้าฮักกี้อย่าไปยอมแพ้ ตีไม่โดนโอ้ยมีถึง2ตัวกันเลยล่ะเอ้ยตายไปหนึ่งเฮ้ยเจ้าปลาหมึกนี่โอ้ยมันสวนมาแบบว่าตลอดเวลาโอ้โห การต่อสู้ที่แม่ดุเดือดเหลือเกิน สัตว์ประหลาดคราวนี้ขนฟูฟูท่าทางจะเป็นเจ้าแกะแน่นอนเลยนะคราวนี้ ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าโอ้ยปริงโอ้ เจ้าแกะเมื่อกี้อุ้ยสู้ฉลามแต่ของเราเป็นแกะอัปเกรด ควิด เฮ้ย ผลักฉลามตกลงไป ชิวๆจริงๆคราวนี้เจ้าไก่สัตว์ประหลาดฝีมือการวาดของเรานั้นอุ้ยแย่จริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้แม่เติมลูกตาหน่อยสิมีปีกด้วย เจ้าไก่อุ้ยกระตากระตาโอ้ยเจ้าไก่ปะทะกับเจ้าอุ้ยไดโนเสาร์คอยาวเฮ้ยไดโนเสาร์คอยาวกลัวไก่ <laughs> โอ้โหเจ้าฮักกี้ไม่เอาโอ้ยฉลามอุ้ยตัวนี้น่าสนใจ เหมือนจะเป็นเงาของสัตว์ประหลาดปีศาจจากนรกแม่มือกระตุกเบี้ยวไปนิดหนึ่งเนี่ยผมตัวอะไรโอ้ยนี่มันไฮด้า <laughs> โอ้สู้กับเจ้าสลามนี่โอ้ยกระเด็นอ้า โคตรโหดเลยตัวนี้เจ้าสลามแน่นอนแม่อย่างกับวาดก้อนหินเอาละมีลูกตาเจ้าสลามอ้าปากโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนออกมาเป็นเจ้านก <laughs> แม่เจ้านกปะทะ เจ้าเต่าโอ้โห เตะปลิว เจ้านี่เจ้าหมูอีกแล้วเดี๋ยวเราจะลองวาดเป็นเจ้าปลาหมึกยักษ์แม่มีหนวดแบบนี้จะออกมาเป็นอะไรเอ่ยถ้าเราวาดผิดโจทย์นี่แหละเจ้าปลาหมึกโอ้โห อุ้ยสู้กับเจ้าฮักกี้2ตัวไฮด้าปะทะเจ้าฮักกี้ ผลักกระเด็นโอ้โหโอ้โห double kill เฮ้ยนี่มันเจ้าฉลามพันหนามด้วยนะเอาละตัวนี้เราอยากจะลองเล่นเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจในการวาดนิดหนึ่งแม่ถ้าได้มานี่บอกเลยว่าตัวไหนก็มาเถอะสู้ได้ทุกตัวจึ๊บจึ๊บ โอ้โห ฉลาม พันสัตว์ประหลาดสู้กับเจ้าค้างคาวมาดิวะโอ้โหทีเดียวรู้เรื่อง <laughs> หน้าสะบัดหน้าสั่นไปสิอุ้ยเจ้านกก็มีแล้วโอ้ นี่มันตัวอะไรเอ่ย ลองดูสิเฮ้ยอ๋อเจ้าเวนอมโอ้โหมังกรเวนอมปะทะ เจ้ามังกรตัวใหญ่เฮ้ยโอ้โหศัตรูกระจอกเกินนะเกมนี้โป๊ะเดียวเท่านั้น อีก3ด่านจะเจอเจ้าบอสอู้แมงป่องเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเจอต้องลองหน่อยแม่แมงป่องแต่ว่า การวาดไม่ต้องมีขาก็ได้เหรอโอ้โห มีรายละเอียดการวาดที่ค่อนข้างจะ ตึงมือนิดหนึ่งแม่พี่วาดสวยไหมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะเฮ้ยโอ้แมงป่องสุดเท่ปะทะเจ้าฉลามมาเดินหน้าแล้วก็ต่อยมันโอ้โหจึกเดียวจมแม่ฉลามไม่น่าตายนะตกทะเล โอ้โหเจ้ากบคราวนี้เรามา up speed 2ขั้น รู้สึกว่า attack นี่ up เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะปั๊บปั๊บเจ้ากบของเราแม่มือต้องนิ่งๆหน่อยงอสวยงามจริงๆเฮ้ยโอ้โหเจ้ากบตัวจิ๋วปะทะอู้สุนัขเฮ้ยเจ้าหมาตัวนี้ จะมาสู้เจ้ากบ อุ้ย พลังโจมตีน้อยตัวเล็ก นี่ดีตายโอ้น่าสงสาร ไดโนเสาร์แม่ก็รอคอยตัวแบบนี้อยู่ เป็นเงาที่แม่วาดตามดูแบบ <laughs> ไดโนเสาร์เด็กน้อยจริงๆเลยแต่จะออกมาเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนั้น ดูจากทรงแบบนี้น่าจะเป็นเจ้าทีเล็กไม่ใช่โอ้โห เหมือนเป็น raptor ปะทะ raptor ฮักกี้นี่ตายไปพร้อมกันเลยละกัน ถัดจากไดโนเสาร์คราวนี้เป็นเจ้าจระเข้อย่างนั้นเหรอตัวนี้ก็แม่น่าจะสู้ได้ดีอยู่นะลำตัวยาวๆอู้วาดโคตรเป๊ะเจ้าจระเข้นี่ครับผมว้าวหางยาวมาจระเข้อุ้ยปะทะเจ้าเต่ามาโอ้ยกัดตะแคง ตรงหัวพอดี <laughs> แม่กัดแล้วก็กระเด็น คราวนี้เปลี่ยนหน่อยสิเฮ้ยนี่มันเจ้าสุนัข มีหลายตัวอุ้ยนี่มันนกอินทรีเหมือนที่เราเคยวาดใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ้ยเจ้าผึ้งนี่แหละตัวที่เราไม่เคยวาดใครที่อยากจะวาดตัวไหนก็สามารถค่อยๆกดรีไปได้เรื่อยๆนี่จะได้วาดตัวที่เราอยากจะได้ครับผม โอ้โหตัวต่อนี่หว่าอุ้ยปะทะสายพันธุ์เดียวกันเฮ้ยตัวจิ๋วแม่ใครจะเป็นเจ้าแห่งตัวต่อ <laughs> ก็ต้องฉันอยู่แล้ว คราวนี้เจ้าวัวโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นแม่เกมที่เพลินๆกันได้อยู่นะเกมนี้วาดสัตว์ประหลาดนำมาสู้ถึงการต่อสู้จะดูง่ายเกินไปก็เถอะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะแม่รับรองว่ามันถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ